รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณตั้งเลยนะพระตั้ง พระตั้งพระตั้ง นะครับ ก็เป็น ฮัลโหล ผ่านมาแล้วนะท่านเดินไม่ไหวก็รอบในได้นะ แล้วก็ตั้ง ห้าร้อยบาทโยมได้รับหนึ่งองค์พระไตรหนึ่งผืนเนาะ
ยาวเลยพี่ยาวเลย
พูนผล เจ้ากรมช่างโยธาทหารอากาศ จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย
เลนะ พุทธานุชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
สังฆัสสะ โอโณชยามะ ปฏิคันหาตุ กะฐินัง อัฏฐรตุ อัมหา
มอบหมายให้ท่านพลอากาศเอกวรวุฒิ ดวงเกต ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ
ให้ขึ้นมาทำอะไรลูก
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เพ่งเป็นสายของกรมช่างโยธาทหารอากาศ ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะ แล้วก็ที่ญาติโยม ได้ร่วมบุญกฐินวัดสิงห์ในวันนี้ เลขที่ออก หนึ่งล้าน สามแสน หกหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบบาทถ้วน สาธุ หนึ่งล้าน